สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนครับคลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริด ยี่ห้อ Powmr ครับรุ่นนี้ 4.2 กิโลวัตต์คุณปริญญาจังหวัดพิษณุโลกครับส่งเข้ามา เปลี่ยนอะไหล่ในภาค DC to DC นะครับซึ่งเครื่องนี้ก็ใช้เป็นอะไหล่เบอร์เดิมนะครับซึ่งอะไหล่เบอร์เดิมก็ดีอยู่แล้วครับ เบอร์ 82H140 ครับมีขายกันทั่วไปใช้อยู่ 10 ตัว ส่วนฝั่งอื่นไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับ เป็นรุ่น POW-HVM 4.2M 24V N ครับ ทดสอบตั้งแต่ช่วงเย็นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 21:54 น.เปิดโหลดทิ้งไว้นะครับ โหลดอยู่ที่ 420 วัตต์ครับเครื่องก็รู้สึกอุ่นๆนะครับเพราะว่าใช้โหลดน้อยพัดลมมันจะไม่ทำงานครับ ถ้าใช้โหลดมากพัดลมมันถึงจะหมุนครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็ อยู่ที่ 50 องศานะครับในฝั่ง ภาคอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็ 46 องศาครับในฝั่ง boost buck converter ครับเอาละพัดลมปั่นละครับ ถ้าพัดลมทำงานนะครับอุณหภูมิก็จะลดลง นี่ลดลงไปแล้วครับ ดูที่หน้าจอนะครับ เห็นว่ามีไฟ AC in เข้าร่วมนะครับ อุณหภูมิจาก 50 ลดลงไปเรื่อยๆครับ เหลือ 46 องศาฝั่งนี้เหลือ 42 แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ 25.5 ครับกับโหลด 11% ทดสอบโหลดที่ 406 วัตต์ครับ ไปดูการตั้งค่าครับ เขาตั้งแรงดันชาร์จไว้ที่ 29.2 นะครับไม่รู้ว่าใช้แบตเตอรี่ชนิดไหนครับถ้าใช้ลิเธียมฟอสเฟต ก็ ส่วนมากนะครับถ้าเป็น BMS แบบธรรมดานะครับลิเธียมฟอสเฟต จะตัดที่ 3.7 โวลต์นะครับต่อเซลล์ต่อก้อนครับ วิธีการคำนวณ ก็เอา 3.7 นะครับ แรงดันสูงสุดที่ BMS แบบธรรมดานะครับไม่ใช่ BMS แบบ smart นะครับ ในสเปคของ BMS ธรรมดานะครับ เขาจะ fix ค่าไว้นะครับ สูงสุดที่ 3.7 โวลต์นะครับ ชาร์จได้ไม่เกินนี้ครับ เขาตั้งไว้ 29.2 ผมจะเอา 3.7 ครับ คูณกับจำนวนเซลล์ของแบตเตอรี่นะครับ ถ้าระบบ 24 โวลต์ครับ จะใช้อยู่ 8 ก้อนนะครับ ดูครับ เขาตั้งได้อยู่ที่ 29.6 นะครับ ถ้าชาร์จเกิน 29.6 BMS ตัดแน่นอนนะครับ เขาตั้ง 29.2 ครับ โอกาสที่จะเลยไป 29.6 มีนะครับ ถ้าแดดดีๆนะครับ ที่ผมมาคำนวณให้ดูก็เพราะว่าถ้าเราตั้งค่าสูงเกินไป เรา BMS เป็นแบบธรรมดา ตั้งค่าไม่ได้ ไม่สามารถดูค่าอะไรได้นะครับที่ BMS เราจะไม่รู้เลยครับว่าแบตเตอรี่แต่ละเซลล์ครับมีแรงดันเท่าไหร่ครับ อย่างสเปคของ BMS แบบธรรมดาไม่ใช่ BMS แบบ smart นะครับ เขาบอกว่าเขาจะ limit แรงดันไว้ที่ 3.7 โวลต์ครับ ต่อเซลล์ครับ ถ้ามีเซลล์ใดเซลล์หนึ่งเกิน 3.7 โวลต์ BMS จะตัดทันทีครับ ถ้าตั้งสูงแบบนี้นะครับ โอกาสที่จะล้นมีนะครับ อย่างที่ผมบอกพอล้นปุ๊บ BMS ก็เห็นว่าเราชาร์จแรงดันเกินนะครับ BMS จะตัดแล้วก็จะทำให้เครื่องมีปัญหา ส่วนแบตเตอรี่ NMC นะครับ ผมจะมาคำนวณครับ แบตเตอรี่ที่ใช้ BMS แบบธรรมดานะครับ เขาจะกำหนดไว้เลยนะครับ ได้อยู่ 4.25 ต่อเซลล์นะครับ สูงสุดไว้เท่านี้ แบตเตอรี่ NMC นะครับ จะใช้อยู่ 7 เซลล์นะครับ ก็คูณ 7 เข้าไปได้ที่ 29.75 เห็นไหมครับ ลูกค้าตั้งไว้ที่ 29.2 โอกาสที่จะเกินมีนะครับ ผมบอกไปแล้วครับ เจอหลาย ๆ เครื่องเลยครับ ตั้งแรงดันสูงครับทำให้ BMS ตัดในขณะที่เครื่องทำงานครับ ไม่ว่าจะจ่ายให้โหลดหรือว่าชาร์จด้วยทำให้ BMS ตัดกลางอากาศนะครับ พอตัดปุ๊บ เครื่องมันจะยังจะเห็นอยู่นะครับว่ามีแบตใช้อยู่นะครับ เนื่องจากว่าภายในตัวเครื่องครับ มันจะมี capacitor อยู่ที่ 4 ตัว 6 ตัวครับ ขนานที่ขั้วแบตเตอรี่เลยครับ เวลา BMS ตัดครับ capacitor มันจะมาแทนแบตเตอรี่ชั่วคราวนะครับ แต่ถ้าตัดตัดต่อๆบ่อยๆนะครับ ก็จะทำให้เครื่องมีปัญหาได้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องการตั้งค่าของ BMS สำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต 8 เซลล์นะครับในระบบ 24 โวลต์ ผมจะใช้ค่า default ของโรงงานครับเป็นหลัก ผมจะไปคืนค่าโรงงานก่อนนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมคืนค่าโรงงานเรียบร้อย เข้าไปดูนะครับ ตอนนี้นะครับค่าโรงงานมันจะใช้ไฟจากการไฟฟ้าชาร์จลงแบตเตอรี่เห็นไหมครับ เห็นว่ามันบายพาสการไฟฟ้าแล้วครับ บายพาสการไฟฟ้าจ่ายให้โหลด เดี๋ยวมันก็จะมีลูกศร ชี้ ลงแบตเตอรี่เห็นไหมครับ ทุกอย่างจะเป็นอย่างที่ผมบอกเลย แล้วการตั้งกระแส ของค่า default นะครับ เขาตั้งไว้ที่ 60 แอมป์เลยครับ ซึ่งแบตเตอรี่ผมใช้แค่ 30 วิธีการที่จะไม่ให้การไฟฟ้ามาชาร์จนะครับ อยู่ที่เมนูที่ 16 เขาเลือกเป็น SNU S ก็คือ Solar Cell N ก็คือ N นะครับ U ก็คือ Utility ก็คือการไฟฟ้าเนี่ยแหละครับ ผมจะตั้งเป็น OSO ครับ ให้ใช้จาก Solar Cell อย่างเดียว ผมตั้งค่าแล้วถ้ากดออกมันจะเป็นการบันทึก กดออกจะหยุดการชาร์จทันที เห็นไหมครับ หยุดการชาร์จจากการไฟฟ้าไปแล้วครับ แต่มันยังบายพาสอยู่ มันอยู่ที่การตั้งค่าต่ำตัดสูงต่ออะไรด้วยนะครับ ในเมนูที่ 12 และ 13 ผมจะกลับไปตั้งค่าตามสเต็ปของผมนะครับ ชนิดแบตครับ ถ้าเรารู้ค่าที่เราจะตั้งกับแบตเตอรี่ครับ จะตั้งเป็น use ครับ ระบบ 24 ผมจะตั้งไว้ที่ 24 นะครับ เมนูที่ 12 13 ก็คือแบตเตอรี่เต็มเท่าไหร่ถึงจะตัดการบายพาสออกไปนะครับ เดี๋ยวผมเลือกสัก 26 ละกันนะครับ ที่จริง เมนู 12 กับ 13 ไม่ควรใกล้กันมากนะครับ มันจะมีปัญหาสำหรับใครที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ อธิบายไปหลายคลิปเลย เห็นไหมครับ แรงดันชาร์จค่า default โรงงานเขาตั้งไว้ที่ 28.2 ครับ เมื่อกี้คุณลูกค้าตั้งไว้ที่ 29.2 เลยครับ ผมจะตั้งไว้ที่ 28.5 แล้วกันนะครับ แล้วโวลต์ลอยครับเขาตั้งไว้ที่ 27 ของคุณลูกค้าตั้งไว้ที่ 29 ถือว่าตั้งสูงไปนะครับ เวลาไฟแผงมีเยอะนะครับ มันจะตัดการทำงานได้นะครับ มาตรฐานของผมจะตั้งไว้เท่านี้ครับ 27.5 แล้วก็เมนู 29 นะครับ ตามตัดชัตดาวน์ ในระบบ 24 โวลต์ก็จะตั้งไว้ที่ 23 โวลต์นะครับ กันไว้ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อไม่มีไฟจากการไฟฟ้า เข้าร่วมนะครับ มันจะตัดเมนูนี้ก็คือตัด shutdown ครับ ตอนนี้ผมตั้งค่าถูกต้องแล้วถ้ากดออกครับ มันต้องตัดการบายพาสออกไป เห็นไหมครับ ตอนนี้ตั้งค่าถูกต้องแล้วนะครับ มันใช้ไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องนะครับ จ่ายให้โหลด ที่ 400 วัตต์ กินกระแสแบตเตอรี่ที่ 20 แอมป์นะครับ ผมตั้งกระแสชาร์จไว้ที่ 30 แอมป์ เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟเข้าด้านแผงนะครับ ตอนนี้ก็จะใช้ switching DC นะครับ แทนแผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งเป็นช่วงตอนกลางคืนนะครับ หลายๆคลิปนะครับ จะทดสอบให้ดูแบบนี้ แล้วก็จะอธิบาย ถึง ความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับ ในขณะที่เราใช้งานอยู่ตั้งค่าไม่ถูกต้องนะครับ ใช้อุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน ก็จะทำให้เครื่องพังได้เช่นกันนะครับ ผมจ่ายไฟเข้าด้านแผงครับ จ่ายเข้ามาแล้วครับ ที่ 445 โวลต์นะครับ ดูเมื่อแผงทำงานครับ แรงดันก็จะลดลงไป เราตั้งชาร์จไว้ที่ 30 แอมป์นะครับ มันก็ต้องชาร์จที่ 30 แอมป์ ถ้าแบตเตอรี่ยังไม่เต็มครับ เราตั้งเต็มไว้ที่ 27.5 นะครับ เราตั้งชาร์จไว้ที่ 30 แอมป์ ไฟจากแผงครับที่มีมันจะจ่ายให้โหลดก่อนเลยนะครับ เหลือเท่าไหร่ก็ชาร์จลงแบต ตอนนี้นะครับเราตั้งกระแสชาร์จไว้ที่ 30 แอมป์ ไฟจากแผงมาที่ 1,300 ครับ 300 400 นะครับ ก็จะจ่ายให้โหลดก่อนเลย เหลืออยู่ 900 ชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ ถ้าผมปิดโหลดนี้นะครับ ไฟแผงก็จะลด กำลังวัตต์ลงนะครับ เพราะว่าเรา limit กระแสชาร์จไว้ที่ 30 แอมป์ ก็ ลบออกไป 400 วัตต์นะครับก็จะเหลืออยู่ 900 ลองดูนะครับ มันต้องมีการจ่ายไฟเลี้ยงภายในเครื่องอะไรด้วยนะครับ จะเห็นว่าอยู่ที่ 827 วัตต์ ครับ เพื่อเอามาชาร์จแบตเตอรี่อย่างเดียว ไม่มีโหลดนะครับ เดี๋ยวผมลองจ่ายโหลดที่ 1,900 ครับ ครับ จ่ายโหลด 1,900 ครับ ไฟจากแผงมาที่ 2,900 เหลืออยู่ 900 ก็ชาร์จลงแบตเตอรี่ครับ เครื่องนี้นะครับซ่อมในภาค DC to DC แล้วก็ไม่ได้มีการ modify ใดๆครับ ผมก็จะทดสอบให้ดูเท่านี้ เรื่องการตั้งค่าใดๆนะครับ ผมตั้งค่าให้ไว้ประมาณนี้แล้วกับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต ไม่ต้องไปแก้ไขใดๆนะครับ ใช้เท่านี้เลยนะครับ หรือว่าค่ามันไม่จำก็ให้กลับมาดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ไปตั้งค่าอย่างที่ผมบอก จะใช้งานกับอินเวอร์เตอร์เครื่องนี้ได้ยาวๆเลยนะครับ สายแบตเตอรี่สำคัญมากนะครับ ใช้สายแบตเตอรี่ที่ ขนาดเส้นใหญ่หน่อยนึงครับ เบอร์ 25 ทองแดงแท้นะครับ สายเชื่อมไม่แนะนำให้ใช้ครับ เอาละผมทดสอบให้ดูเท่านี้ครับ ทดสอบพอให้รู้ว่า เครื่องกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูนครับ สวัสดีครับ